นะครับ วันนี้จะมาติวพรบอำนวยความสะดวกนะครับ กดติดตาม TikTok YouTube นะครับสำหรับพรบอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการให้ไว้วันที่ 16 มกราคม 2558 นะครับ และได้รับคำแนะนำและยินยอมจากสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ บังคับใช้เมื่อพ้น 180 วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ในส่วนของหน้าที่ในการตรวจสอบขั้นตอนและระยะเวลาในการพิจารณาอนุญาตตามคู่มือสำหรับประชาชนเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ถ้าคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเห็นว่าขั้นตอนและระยะเวลาในการพิจารณาอนุญาตตามคู่มือสำหรับประชาชนล่าช้าสมควรให้เสนอต่อบุคคลใดเพื่อพิจารณาสั่งการแก้ไขคณะรัฐมนตรี ต่อไปนะครับ เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ให้ส่วนราชการดำเนินการอย่างไร จัดให้มีศูนย์บริการร่วมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชื่อศูนย์บริการร่วมนะครับ ต่อไปนะครับ หน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่ในการรับคำขอข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ ในการรับคำขอนะครับ ถ้าเอกสารครบแล้วนะครับ จะไม่สามารถนะครับ ก็คือเรียกเอกสารหรือหลักฐานเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา ดังนั้นจึงไม่ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ ผู้อนุญาตต้องดำเนินการพิจารณาอนุญาตให้แล้วเสร็จภายในกำหนดตามคู่มือสำหรับประชาชน และให้แจ้งผู้ยื่นคำขอทราบภายในกี่วัน นับแต่วันพิจารณาเสร็จภายใน 7 วัน จุดต่อไปนะครับ เมื่อผู้ญาตได้ดำเนินการพิจารณาอนุญาตไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดตามคู่มือสำหรับประชาชน และให้แจ้งเป็นหนังสือถึงผู้ยื่นคำขอทราบถึงเหตุแห่งความล่าช้าทุกกี่วัน 7 วัน จุดต่อไป เมื่อผู้ญาตได้ดำเนินการแจ้งให้ผู้ยื่นคำขอทราบถึงเหตุแห่งความล่าช้าเป็นเวลาทุก 7 วันแล้ว ให้ส่งสำเนาการแจ้งให้บุคคลใดทราบทุกครั้ง ก็คือคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ศูนย์รับคำขออนุญาตสังกัดส่วนราชการก็คือสำนักนายกรัฐมนตรี การจัดตั้งศูนย์รับคำขออนุญาตให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา เมื่อศูนย์รับคำขออนุญาตนะครับ จากผู้ยื่นคำขออนุญาตแล้วต้องดำเนินการส่งเรื่องให้ผู้อนุญาตไม่ช้ากว่ากี่วัน keyword ก็คือคำว่าส่งเรื่องนะครับ ตอบว่า 3 วันทำการนะครับ ก็จะต้องมีคำว่าทำการด้วยนะครับ จุดต่อไป ในกรณีที่เห็นว่าหลักเกณฑ์หรือวิธีการในการยื่นคำขอมีรายละเอียดหรือกำหนดให้ต้องส่งเอกสารที่ไม่จำเป็น หรือเป็นภาระเกินสมควรแก่ประชาชนให้ศูนย์รับคำขอเสนอแนะต่อบุคคลใด คณะรัฐมนตรี ใครนะครับเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับ จุดต่อไปนะครับ ให้ผู้ญาติจัดทำคู่มือสำหรับประชาชนตามมาตรา 7 ให้เสร็จสิ้นภายในกี่วันนับแต่พระราชบัญญัตินี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็คือ 180 วันนะครับ ในมาตรา 7 เนี่ยจะพูดถึงในส่วนของคู่มือประชาชนนะครับ เมื่อกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็จะต้องไปจัดทำให้แล้วเสร็จภายใน 180 วัน จุดต่อไปนะครับ บุคคลใดเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการตามพรบฉบับนี้ก็คือกฎหมายฉบับนี้เป็นฉบับปี 58 ผู้รับสนองณตอนนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ กดหัวใจนะครับ กดติดตาม TikTok YouTube นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ